โอ้ใส่แบ็คเลยเนี่ย
4 3 2
สวัสดีครับรายการไปเรื่อยไปเปื่อยครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมครับพี่บอลและก็น้องไม้ครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์
สวัสดีครับ ครับผม เหตุการณ์ที่ผ่านมาของ Sharper Esport นั่นเอง
นะครับ ใช่ ใช่ให้ก็อย่าลืมนะว่า Sharper ตอนนี้มีหมด3ทีม
ครับ
นะครับผมมีทีมอะไรบ้างน้องไม้
มี PUBG PC นะครับที่กำลังแข่งแชมเปี้ยนชิพอยู่ตอนนี้
ครับ อือฮึ
Call of Duty Mobile นะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของ
อืม
PUBG Mobile ที่แข่งขันกันอยู่นั่นเองนะครับ
ครับผมมาอัปเดตของ PUBG Mobile ก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับผมก็เพิ่งผ่านรอบคัดเลือกไปนะครับผมจบอันดับ 8ในรายการ
รายการอะไรครับ
Miski Master Series PUBG Mobile นั่นเอง
ครับ
นะครับผมอ่านสคริปต์แทบไม่ทัน
ใช่
ชื่อยาวเหลือเกินมาไป
นะครับ ก็แข่งขันกันไปจบไปแล้วนะครับ
นะฮะ
PUBG Mobile เราจบอันดับที่
ครับผม
8 ของตารางนั่นเองนะครับ
ใช่ฮะก็อาจจะแข่งต่อไม่วันที่ 30 ก็ 31 นะครับผมติดตามเพจเราไว้นะครับ
นะครับ ก็ใครๆเป็นแฟนคลับของ PUBG Mobile สังกัดเราเนี่ย
อื ม
ก็ฝากติดตามด้วยพอดีเนี่ย
อืม
ทีมเนี้ยเพิ่งได้ line up ใหม่มาก็คือน้องมะยมนั่นเอง
ใช่ หรือ MGRZ
ใช่นะครับอาจจะอยู่ในช่วง
นะครับเรียกว่าร้อนแรงขึ้นปรับตัวแต่ว่าก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนั่นเองครับผม
ครับผมมาที่ Call of Duty ดีกว่าน้องไม้เป็นไงบ้าง
Call of Duty นี่ครับ ตอนนี้ Call of Duty Mobile ของเรากำลังทำการแข่งขันอยู่นะครับ
อืม
ในรายการที่มีชื่อว่า
ว่า เอิม
นี่เลยนี่ครับ
<laughs>
Call of Duty Mobile
Beauty ใช่เหรอ
Call of Duty Mobile Pro Community ครับ
ครับ
Presented by VVV Esport จากประเทศฟิลิปปินส์นั่นเอง
ยาวกว่าผมอีก
ใช่นะครับ
ชื่อ แม่รายการนี้เราถูกอินไว้ไปใช่ไหม
ใช่ครับถูกอินไว้จากประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็แข่งขันจบไปในวันแรกนะครับแข่งวันที่
โอ้ ครับ เป็นไงบ้าง
28 29 30 เมื่อวานเจอเจ้าภาพ
ครับ
VVV
อ่า
เป็นทีม 2 หรือทีม 3 ของเขานี่แหละนะครับ ก็สามารถเอาชนะไปได้ 2-0 เกมนะครับ
ครับ
วันนี้ที่กำลังจะ on air เนี่ย แข่งต่อตอน 5 โมงเย็น
อืม
นะครับ เจอทีมชื่อว่าอะไรไม่รู้อ่านยากเหลือเกินเป็นภาษาฟิลิปปินส์นะครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามเชียร์น้องๆแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับ
อืม
ทั้ง
ได้ข่าว
ครับ
ช่วงนี้ PUBG เอ้ยไม่ PUBG Call of Duty Mobile ของต่างประเทศนี่ค่อนข้างที่จะดุดันกันนะ
ใช่เขาดุดันกันมาตั้งนานแล้วนะครับสำหรับ Call of Duty Mobile ของโซนแถบฟิลิปปินส์สิงคโปร์เงี้ย
อืม
คือเขาแข่งกันยับยับอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยเขาเลยแบบว่าไหนๆกูซ้อมกับมึงเยอะแล้ว
มาเลย
มาเลยมึงมาแข่งกับกูเลย
แข่งซะเลยเออ
นะครับก็ซัดเจ้าภาพไปซะเกมแรกนะครับ
ครับ คือต้องบอกว่าผู้เล่นไทยอย่าประมาทนะฮะทั้งทีมเราและทีมอื่นๆด้วยเพราะว่า
ใช่ ใช่เมื่อวานผมนั่งดู live stream ช่องแชท
เป็นไงบ้าง
เนี่ยครับพวกฟิลิปปินส์พิมพ์เลย
ว่า
อะไรนะ game for Thailand this game
เกมสำหรับ เกมสำหรับคนไทยเลยเหรอเออ
นะครับ เจออนาวินรูด3รูด4หายหมดเนี่ยครับ
<laughs> แต่อย่างที่บอกฮะอย่าประมาท
ใช่อย่าประมาทก็ต้องให้กำลังใจพวก
นะครับอืม
Call of Duty Mobile
ใช่
ของเราด้วยนะครับว่าจะเปิดแชมป์แรกในรายการแข่งที่ไม่ใช่ในประเทศได้หรือเปล่า
ครับ อืม อืม
นะครับไม่ใช่รายการแข่งขันใหญ่อะไรแต่ว่าเขาอินไว้มาเราก็ต้องทำให้เต็มที่นั่นเอง
ใช่ฮะเต็มที่ทุกเกม
ใช่
นะครับผมแล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาได้ที่2ด้วย
ใช่รายการ Team Deathmatch Challenge Community ครับของไทยนะ
อืม
Team Deathmatch นะครับแพ้ RQ ไปในรอบชิงชนะเลิศได้อันดับที่ 2 มาใช่
เสียดายนะ อืม
นำก่อนด้วยนะครับเจอ RQ ซัดกลับมา
เออ
score streak ระเบิดตุ้ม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 แพ้เหมือนเดิมแพ้เหมือนเดิม
ไอ้แบงค์
แบงค์นี่ไม่น่าเพเลยอะไรวะนำตั้งเยอะมึงโฮกันไม่เป็นหรือไงนะครับสำหรับซอยแบงค์นั่นเองก็ตามสไตล์ของเขานะครับแต่ก็อยากให้ทีมมีผลงานออกมา
<laughs> ครับ อืม ใช่ครับ
ให้ดีนั่นเอง
ครับ
นะครับนำก่อนแต่ว่าโดน RQ แรงกว่า
ใช่
แซงทางโค้งบึ้มได้แชมป์ไป
ครับผมและสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเอา
ขอ
ทีมคอมพิวตี้มาออกทีนึงเร็วนี้ฮะมาแน่นอนเพราะว่าน้องๆเนี่ยอาจจะคิวเยอะเหลือเกิน
เร็วๆนี้นะครับ คิวเยอะ นะครับ
นะครับ เราก็ต้องให้นักกีฬาสำคัญเป็นหลักอยู่แล้วว่าในเรื่องของการซ้อมการแข่งขันเนี่ยเป็นหลักก่อนนะครับ
ใช่ ครับ
มาอีกทีมนึงโอ้ที่สำคัญเลยกำลังแข่งอยู่ด้วยน้องไม้
โหทีมนี้บอกเลยว่า
ดูเดือดจะจัด
เดือดจัดเดือดกว่าทุกทีมเลยต้องเอามาพูดตอนหลังนั่นเองนะครับสำหรับ
ครับ <laughs> ครับ
PUBG PC ของเราเอง Sharper Esport PUBG
เป็นไงบ้างช่วงนี้
นะครับตอนนี้สถานการณ์ จบไปแล้ววีคแรกนะครับเราจบอันดับที่
ครับ
7 มีอยู่ 46 คะแนนนะครับของแชมเปี้ยนชิพนะ
โอ้โห
ครับเหลือการแข่งขันอีก กี่เกมนะ2 week นะครับเหลืออีก2อาทิตย์อาทิตย์ละ 8 เกมนะครับก็ฝากเชียร์ต่อด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ดูถ่ายทอดสดกันมาเลยว่าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับกับ
ครับผม
PUBG ของเราแต่ว่า สถานการณ์ในทีมตอนนี้
ครับ
ยังดีอยู่
ยังดีอยู่ยังดีอยู่
นะครับ น้องๆทุกคนพร้อมที่จะเร่งกระตุ้นตัวเองขึ้นมานะครับเดี๋ยวต้องฝากทุกคนเลยนะครับให้กำลังใจทั้ง4คนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
สู้ต่อ ใช่ ครับ ใช่
The Beat Boy C นะครับน้องคิมสีวะตัวยิงของเราเอง
อืม เออ
นะครับแล้วก็ IGL อย่าง Angeling
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของน้องจิมนั่นเอง
ครับ
นะครับก็ฝากติดตามเชียร์น้องๆเขาทั้ง4คนด้วยว่า Sharper Esport ของเราชุด New Gen ชุดเนี้ย สามารถที่จะ
ขึ้น
ก้าวขึ้นไป Thailand Series ได้หรือเปล่าฝากติดตามเชียร์น้องๆเขาด้วยนะครับ
ใช่ ครับผมต้องบอกว่าตอนนี้การเล่นค่อนข้างเหนื่อย
ใช่
ค่อนข้างแบบ
นะครับ
drop
เพราะว่าสังเกตเลย line move ที่ผ่านมา8เกม
ไงบ้าง
move ไปชนโตกิโอ move ไปชนลูซิดดีม
เออ ใช่
ชนกันอยู่2ทีมยิงกันไปยิงกันมาเสียทั้งคู่
ครับ เสียทั้งคู่ ใครพูดไปนะ
วันนั้นแอบเข้าไปดู stream ของ
<laughs>
ขอพาดพิงนิดนึงขอเป็นของเจ้ามอน
ครับ เออ
ไปแอบดู stream เจ้ามอนเขาดูแข่งอยู่เมื่อวาน
เกมแรกเลย
เกมแรกเลยเจ้ามอนนั่งดูเสียทั้งคู่
เออ <laughs> ช็อตที่ชนกับลูสิก
ช็อตที่ชนกับลูซี่แล้วมีฟอเรสแจมมาจากที่อื่นเสียทั้งคู่
ครับ คำเดียว เสียทั้งคู่
เสียทั้งคู่นะครับก็ต้องติดตามเชียร์เลยนะครับสำหรับ
ครับ
Sharper Esport PUBG บอกเลยว่ากำลังเดือดแน่นอนนะครับ
ครับ ถือว่า
ไม่ทำให้ผิดหวัง
เวลาเตรียมจะมีแก้เวลาแก้ตัวค่อนข้างเยอะสำหรับแชมเปี้ยนชิพ
ใช่
เพราะว่าเราแข่ง1พัก2แข่ง1พัก3
ใช่นะครับ
ครับ
ก็ต้อง คอยให้กำลังใจน้องๆเขานะครับก็
ใช่ นะฮะ
น้องๆเขาก็พร้อมที่จะสู้เพื่อแฟนๆอยู่แล้วนะครับ
ครับผม คือ ให้มันจะทางไหนไม่ยากนะถ้ามุดเราลงแบนเนอร์อะไรไป คอมเมนต์มาเลย ผมว่าน้องๆอ่านดูแล้ว
น้องๆรออ่านอยู่แล้วนะครับทุกคอมเมนต์ทั้งทีมงานทั้งนักกีฬาเข้ามาอ่านหมดแน่นอนนะครับ
ใช่นะครับ นะฮะ
ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมน้องๆเขาพยายามกันเต็มที่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นทีม
ครับผม ครับ
PUBG ไม่ว่าจะเป็นทีม Call of Duty Mobile หรือว่าจะเป็นทีม PUBG Mobile นั่นเอง
นั่นเองนะฮะ
นะครับพวกเรา สนใจแฟนคลับอยู่แล้ว คอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยเราอ่านอยู่แล้ว
ไหนแจกของอีกไหนแจกอะไรเออ
นะครับ บอกเลย อย่า
yeah
เราแจกของอยู่แล้ว
yeah ฮะ
เรื่องแจกของ
เออเป็นไงบ้าง
week แรกวันแรกที่ผ่านมาเนี่ยเราแจกเสื้อไปด้วยตัวหนึ่ง
ตัวนี้
นะครับเสื้อเจอร์ซี่ 2020 ของเรานะครับ
ครับแบบ
ก็กิจกรรมง่ายๆที่เราเพิ่งประกาศมาก็คือแค่ทายคิว
ใช่ อืม
นะครับพ่อบอกว่าใครทายถูกแจกเลยนะครับ
พ่อบอกว่า <laughs> พ่อบอก
พ่อ บอกว่าทายถูกแจกเลยนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย
<laughs> ครับ
เราเนี่ยจะมีกิจกรรมแจกอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
จะมีอะไร ใช่แต่ผมรู้ว่าแฟนๆชอบแหละและไม่แน่เสื้อตัวนี้อาจจะมาแจกในรายการนี้ด้วยก็ได้
ใช่ต้องติดตามไปเรื่อยไปเปื่อยด้วยนะครับ
เออ นะครับแจกยับยับช่วงนี้
แจกยับนะครับแจกยับอีสปอร์ตเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย
นะครับ
เราจะมีอะไรมาอัปเดตหรือว่าจะมีเป็นแขกรับเชิญเป็นทีมไหนหรือว่าเป็น
ใช่ แต่สัญญาว่า Call of Duty Mobile จะมาแน่นอน
คอสำหรับแฟนๆ Call of Duty Mobile ของเราน้องๆแชมป์ประเทศไทย
อืม
นะครับใครอยากรู้เทคนิคอะไรใครอยากรู้สไตล์การเล่น
เออใช่คอมเมนต์มาก่อนเลยนะคลิปนี้อยากรู้อะไรคอมเมนต์มาก่อนเลยนะ
เกี่ยวกับ Attacker บอกเลยขึ้น stream ทีไรตอบคำถามนี้ยับยับนะครับสำหรับอนาวินซอยแบดมือ
<laughs>
sniper โนหนึ่งอยู่
วินเซอร์
ใครอยากรู้
นัด
setting เทคนิคการเล่นของ Call of Duty Mobile เม้นมาเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ติดตามเลยว่าไปเรื่อยไปเปื่อยเราจะเป็นใคร
อาทิตย์หน้า
มาร่วมรายการอาจจะเป็นพ่อผมก็ได้
เฮ้ยเออลองสักเทปไหม
เดี๋ยวรอคิว
มึงถามนะ
เดี๋ยวรอคิวพ่อผมว่างก่อน
มึงถามนะกูนั่งเฉยๆ
<laughs> เดี๋ยวรับหน้าเองนะครับ
<laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ครับรายการไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรา2คนด้วยนะครับเป็นกำลังใจที่ทีมงานที่ดีแสนดีเหลือเกิน
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมพี่ป๊อตและน้องไม้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ตึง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 